คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมที่หน้าเกม Lucky Neko นะครับ ตอนนี้เวลาที่ผมเข้ามาเล่นก็เป็นเวลาเที่ยงนะทุกคน มา ลุยเลยละกันนะครับ มีงบเข้ามาที่ ห้าร้อยนะฮะ ผมจะเริ่ม bet สี่สิบ ไปก่อนละกันนะทุกคน เกมนี้ล่าสุดผมเคยเล่น bet ต่ำไหลดีมากนะครับ bet หนักนี้ไม่ค่อยไหลเท่าไหร่นะ <laughs> โอ้โห คลิกห้าที scatter มาเฉยเลยนะทุกคน ลงไวแบบนี้ก็ รู้ๆกันอยู่นะครับสำหรับค่าย พี จี นะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าทุน ห้าร้อย วันนี้ผมจะปั้นกำไรได้เท่าไหร่นะครับ ก็ ประเดิมเป็นเกมแรกของวันนี้เลยนะทุกคน มา ขอให้ลั่นๆแล้วกันนะ โอเคครับผมได้มาที่ สองร้อยห้าสิบหก นะครับ มาลุ้นต่อเลยครับผม ตอนนี้รอบหมุนเราเลยที่ ห้ารอบนะทุกคน โอเคสวย ต่อไหมพี่ชาย โอ้โห จะไหลต่อให้ก็ไม่ได้นะครับ ผมว่าจะไปเล่นเกมใหม่สักหน่อยแล้วกันนะทุกคน เห็นมันน่าสนใจอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะแตกดีหรือเปล่านะ เห็นของใหม่นี้ไม่ได้เลยนะครับ <laughs> มา ตอนนี้รอบหมุนสามรอบสุดท้ายนะทุกคน ดูดิว่าจะว่าวหรือเปล่านะครับ โอเคเข้าลายเคครับผม ต่อดีพี่ชาย อู้ย อะไรวะ ได้มาที่ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ ผมว่าคอมโบแม่งไม่ค่อยไหลว่ะทุกคน โอเค ได้มาที่ สองพันหนึ่งร้อย นะครับ พอได้อยู่นะครับ มา เอาเบ็ดหกสิบไปเลยครับผม อือหือ เกมเริ่มตึงแล้วนะทุกคน มาขอหน่อยเพื่อน โอ้โห มา ขอหน่อยพี่ชาย มาเบ้า โอ้โห ไม่มานะทุกคน โอเค สวย ต่อไหม จัดไปครับผมคูณแปดนะครับ มาดิ โอ้โห นึกว่าจะแน่นะทุกคน โอเคนะมาที่หกร้อยนะครับ มา เบ็ดร้อยไปเลยครับผม พอเข้า scatter รอบแรกปุ๊บ หลังๆมาคือแบบเริ่มไหลเป็นน้ำเลยนะทุกคน เออ ได้อยู่หกร้อยนะครับ มา ขอเข้าฟรีอีกสักรอบก็พอนะ ดูดีได้หรือเปล่านะทุกคน โอเค แล้วไปที่หกร้อยนะครับ มา ลุยต่อเลยครับผม ขอลั่นๆแล้วกันนะพี่ชายได้เปล่า อือหือ ดอกนี้คูณสองไปดิ แล้วมาที่ สองพันแปดร้อยสี่สิบ นะครับ ต่อด้วยลายเคนะทุกคน มีต่อหรือเปล่า โอ้โห จัดไปครับผม มานิดหน่อยเอาหมดนะครับ <laughs> โอเค ได้มาที่ สามพันสองร้อยสามสิบ นะครับ มายัดเบ็ดสองร้อยไปเลยครับผม ดูดิเบ็ดสองร้อยจะมีอะไรมาให้ลุ้นเป็นพิเศษหรือเปล่านะ ตอนนี้กำไรมีมาที่ สามพัน กว่าแล้วนะทุกคน ขอต่ออีกสักนิดละกันนะครับ โอ้โห ดอกนี้โบ๊ะไปดี ต่อเลย โอ้ยเชี่ย เข้าลายใบพัดคูณแปดนะครับ เรียบร้อย โอ้โห ดอกนี้โคตรชอบนะครับ หวานเจี๊ยบเลยนะทุกคน <laughs> โอเคครับผมได้มาที่ หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบ นะครับ ผมว่าเลิกเลยแล้วกันนะ ไม่ไปต่อแล้วนะทุกคน <laughs> ใครจะไปต่อก็ไปนะครับ ทุนห้าร้อยตอนนี้ก็ได้มาที่ สองหมื่น นะครับ เลิกเลยแล้วกันนะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ